ไฮไลท์ของปราสาทแห่งนี้ด้วยกันนะครับ จุดที่ 1 ก็คือ One O'Clock Gun หรือจุดยิงปืนใหญ่บ่ายโมงตรง ถัดมาจะไปสู่ St. Margaret's Chapel หรือโบสถ์แห่งพระแม่มาการเร็ต และก็ตามด้วย Royal Palace หรือพระบรมมหาราชวัง และปิดท้ายด้วยพิพิธภัณฑ์ทั้ง 3 แห่ง ซึ่งจัดแสดงอยู่ภายในปราสาท ปราสาทตั้งอยู่บน Castle Rock ซึ่งถือเป็นปากปล่องภูเขาไฟ อยู่ที่ความสูง 130 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเลยครับ และพอมาถึงหน้าปราสาทจะสังเกตเห็นรูปปั้นของ Prince Frederick หรือเจ้าชายเฟรดริกนั่นเอง และก่อนจะก้าวเข้าสู่ตัวปราสาทจะมี 2 ผู้พิทักษ์แห่งปราสาทเอดินบะระอยู่ นั่นก็คือโรเบิร์ตเดอะบรูซและก็วิลเลียมวอลเลสพระเอกในภาพยนตร์เรื่อง Brave Heart นี่คือตำนานที่มีตัวตนจริงๆ ถัดจากจุดนี้จะเป็นทางเดินแคบๆ ให้เลี้ยวขวา เพื่อเข้าสู่จุดจำหน่ายตั๋วก่อนเข้าชมปราสาท ทางด้านขวามือจะเป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึก เมื่อซื้อบัตรเข้าชมปราสาทแล้วก็จะต้องก้าวผ่านซุ้มประตูที่ 2 จะเห็นจุดรับและคืน หูฟังสำหรับบรรยาย ความเป็นมาภายในตัวปราสาท จากจุดนี้เมื่อเดินขึ้นมาแล้วจะเห็นกองปืนใหญ่กองแรก ซึ่งเป็นจุดชมวิวความสวยงามของเมืองเอดินบะระ จะเข้าสู่จุดที่เรียกว่า One O'Clock Gun ทุกๆบ่ายโมงตรงจะมีการยิงสลุดจนถึงปัจจุบันนี้ยกเว้นไว้วันเดียวก็คือวันอาทิตย์ครับ ถัดจากจุดยิงปืนใหญ่นี้เราจะเลี้ยวซ้ายค่อยๆขึ้นเนินมา ยังจุดที่เป็นจุดโรแมนติกที่สุดภายในตัวปราสาท นั่นก็คือลานด้านหน้า The St. Margaret's Chapel อาจจะได้พบเห็นคู่บ่าวสาว มาเก็บภาพความประทับใจและเดินตรงไปสุดทางด้านขวามือก็จะเข้าสู่ โบสถ์ของพระแม่มาการเร็ต ซึ่งถือเป็น the oldest building in the castle เป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุด และยังคงเหลือรอดจากยุคสงครามโลก ภายในตัวโบสถ์เองด้านในจะมีหีบโบราณ และก็มีการจัดเปลี่ยนดอกไม้สดทุกวัน ถัดออกมาจากตัวโบสถ์ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยครับ ด้านนี้จะเป็น The Man's Mech เป็นปืนใหญ่ที่มีน้ำหนักประมาณ 7 ตัน และสามารถยิงลูกกระสุนขนาดใหญ่ ซึ่งน้ำหนักอยู่ที่ 150 กิโลกรัมต่อลูกเลยครับ ในส่วนนี้จะมีช่องอยู่ช่องหนึ่งที่เป็นช่องปืนใหญ่ ถ้าสังเกตดีๆ จะสามารถมองไปเห็น Sir Walter Scott Monument หรืออนุสาวรีย์ของ Sir Walter Scott ตอนนี้เราจะก้าวเข้าสู่ไฮไลท์ที่ 3 ของทริปในวันนี้ นั่นก็คือ Royal Palace อยู่ทางด้านขวามือของ The Half Moon Battery สังเกตง่ายๆเลยครับ ด้านหน้าอาคารจะมีหอนาฬิกา ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดในตัวปราสาทแล้ว และตรงจุดนี้เองเป็นจุดที่ตั้งของ The Honors of Scotland ความภาคภูมิใจของราชอาณาจักรสกอตแลนด์ คือหินแห่งโชคชะตาและมงกุฎที่มีความเก่าแก่ที่สุดของสหราชอาณาจักร และตอนนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไฮไลท์สุดท้ายของการเข้าเยี่ยมชมปราสาทในวันนี้ นั่นก็คือ Three Museums ในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ทั้ง 3 แห่งนั่นเองครับ เริ่มต้นด้วยห้องฉายภาพยนตร์ประวัติความเป็นมาของสงครามต่างๆ ของสกอตแลนด์ ซึ่งภายในมีการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ การจัดแสดง badges หรือเหรียญตราและเครื่องแบบที่ใช้ในสมัยสงครามครับ ค่อยๆชมไปเลยนะครับ ในท้ายที่สุดนี้คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ว่าถูกใจส่วนใดที่สุดของการเข้าชมปราสาทในวันนี้ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามกันต่อว่าทริปหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย